โอเคครับเรามาลองอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะขี่มันสักครั้งเหมือนกันนะครับก็คือเจ้า Speed Twin นะครับสองสูบเครื่อง Bonneville พันสอง ตัวนี้ พี่แกบอกว่าระหว่างตัวนี้กับอ่า อาร์ เอส เนี่ย อาร์ เอส จะสูงกว่านะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย อาร์ เอส จะจะเบากว่านะครับ อาร์ เอส จะเบากว่า อาร์ เอส นี่หนึ่งร้อยหกสิบโลอันนี้ก็ประมาณสองร้อยนะครับประมาณสองร้อยโลนะรู้สึกว่านะ แต่ผมขอดู ข้อมูลนิดหน่อยฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแป๊บนึงเดี๋ยวขอขอดูข้อมูลนิดนึงว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะฮะตัวนี้อันนู้นหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ก็โอเคครับ ก็ร้อยเก้าสิบกว่านี่รถเดิมๆนะรถเดิมๆก็เบากว่า Royal Enfield อ่า Interceptor เยอะเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นพวกแผงคอนะครับอ่าสวิงอาร์มหลังนะหลักๆนี่สวิงอาร์มหลังนี่เป็นอลูมิเนียมเลยนะนี่ด้วยอลูมิเนียมอลลอยเลยครับ โอเคเอาละเราไปลองดูดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจะเบากว่านะจริงถึงว่าน้ำหนักมันจะ อ๋อนี่ครับดูขึ้นนี่ขึ้นง่ายมากดูอะ อ่า เอาละเราหันหัวแบบนี้แล้วก็กำเบรกเอาไว้นะครับกำเบรกเอาไว้แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นอ่า ก็รู้สึกว่านี่ มันจะ เตี้ยกว่าจริงด้วยนี่ดูครับอันนี้ก็ประมาณสักไม่บัลเล่นะเมื่อตะกี้ อาร์ เอส นี่บัลเล่เลยแต่ว่าตัวนี้ วางเต็มเท้าได้นะครับอันนี้แตะเบรกได้ แต่ว่ารู้สึกว่า เบรกมันจะเข้าในไปหน่อยนะผมว่านะเบรกหลังนะ แล้วก็ด้านนี้ ก็ได้เลยนะครับโอเค เอาละเรา ใช้ ลองลองเท้าขวาลงพื้นดูนะครับลองเท้าขวาลงพื้นดูเอามาดูหน้าเรือนไม้เล็กน้อย เรือนไม้ก็เป็นแบบ เข็มนะครับแล้วก็ผสมกับดิจิตอลนะครับผมเอาละพวกนี้รู้สึกว่าต้องกำคลัตช์นะครับ ในการ อ่าสตาร์ทนะครับผม อันนี้ก็เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับนี่ดู Triumph ส่วนมากก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับอันนี้ เอ บี เอส กระพริบแปลว่าทำงานเอาละ แล้วก็ บอกตำแหน่งเกียร์เปล่าอ๋อบอกครับนี่ตรงนี้บอกตำแหน่งเกียร์นะครับอ่าให้ดู ผมกำคลัตช์สองนิ้วนะครับกำคลัตช์สองนิ้ว เดี๋ยวเราจะ รอให้รถมัน ไปหมดก่อน เอ้ยรถรู้สึกว่าก็ control ได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็มีโหมดสามโหมดเหมือนกันนะครับ โหมดฝน โหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด road นะครับผม แต่ว่าตอนนี้หัวเข่านี่ดู หัวเข่าผมอะกระแทกไปกับนี่แล้วครับนี่เสื้อ <laughs> โอ้โหสวยมาก เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กนะครับผม เราเป็นคนตัวเล็กนะครับ ก็โอเคนะ ถึงเราจะเป็นคนตัวตัวเล็กก็เถอะ เอ้ยรู้สึกว่ารถมัน อันนี้ไม่กระชากเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวโน้นเนี่ย <laughs> กระชากเลยนะ ตัวโน้นเปิดปั๊บนี่กระโดดกระเด้งเลยในโค้ง อันนี้ก็ มันเป็นสไตล์รถอ่าคลาสสิกนะครับผม พอเป็นรถสไตล์คลาสสิกเนี่ยก็คือต้องขับหล่อๆนี่เหยียดนั่งประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมขับซื้อขับไปเที่ยวได้เลยเนี่ย เพราะว่าการยกรถไม่ได้หนัก หนักอะไรเลยนะครับ เบามาก แต่ว่า Royal Enfield โอ้โห เดิมๆนี่หนักมากครับ Interceptor ผมยกแทบไม่ขึ้นนะอันนั้นเนี่ยสองร้อยสิบกว่าโลนะครับสองร้อยสิบ สองร้อยสิบสามนะรถเดิมๆรู้สึกว่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ว่าตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลกรัมเองนะครับ ห่างกันหลักสิบเนี่ยก็หมายถึงว่า การควบคุมการยกนี่คนละเรื่องเลยนะ รถซิกแซกก็พอได้อยู่อะอย่าลืมนะผมสูงแค่ร้อยห้าสิบเก้าเองฮะ โอ้ตัวนี้การเข้าโค้งแบบนิ่มๆฮะก็รู้สึกว่าสวิงอาร์มจะมีอันนี้ก็มี slipper clutch ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เหมือน Interceptor เลย ไม่ต้องกลัวว่ารถจะ chain แล้วก็ล้อล็อก ไม่ต้องกลัวครับ แต่ว่าใน spec sheet เนี่ยมันบอกว่าเป็นเอ่อ assist clutch นะครับ assist ก็แปลว่าตัวช่วยอะไรประมาณนี้แหละนะ รู้สึกว่านะแหมท่อเดิมๆนี่ก็กระหึ่มแล้วนะ เรามาออกเกียร์สี่ด้วย ออกเกียร์เสียกระตุกหน่อยครับเกียร์เสียออกเกียร์สามครับเราลองนั่งแบบอ่ารถแข่งดู ก็คือย่อข้อศอกนะ ข้อศอกเราย่อดู อันนี้ไม่มี traction control นะครับผม ไม่ต้อง อ่า มันไม่มี traction control นะ โอ้โห นี่มาเป็นลูกเลย เหมือนพี่แกบอกนะ torque เนี่ย ตอนเปิดคันเร่งแรกๆ มันอาจจะยังไม่มา คือมันหน่วง torque ให้ประมาณสัก สองสามวินะครับ ก่อนที่มันจะปับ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 ขึ้นมานะ เราออกตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็ออกตรงนี้ แล้วก็ดูไปกลวยนะครับ ดูกลวยไป แล้วก็งอศอกแบบนี้นะ งอศอก ตรงนี้เราปล่อยดูฮะ พยายามแตะเบรกหลังเอาไว้ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ก็ล้อล็อกอยู่หน่อยๆนะ ถ้าเทียบกับเจ้า อาร์ เอส เนี่ย เจ็ดหกห้า อาร์ เอส ก็จะล้อล็อกน้อยกว่านะครับ อันนี้เราก็มองไป งอศอกไป โอ้โห ร้อนมากครับ โดนเป็นทีที่สองแล้วครับ หัวเข่าอันนี้ปล่อยมาได้เลยฮะกระหึ่มจุ่มโป๊ะมาก กระหึ่มจุ่มโป๊ะมาก โอ้โห เนี่ย จอดได้ง่ายมากดูนี่เห็นไหม จอดได้สบายๆเลยนะ แล้วก็มีตำแหน่งบอกเกียร์ไม่ต้องกลัว อ่า แล้วก็มีเกียร์ เอ็น บอกด้วยนะครับ เอาละ เราลง stand ก่อนนะ อันนี้ไม่ดับนะ stand ไม่ดับนะครับผม แล้วก็พัดลมนี่ โอ้โห แรงใช้ได้เลย พัดลมนี่มีตัวเดียวนะครับ ก็ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา ถ้าเกิดว่าเราใส่ขาสั้นนะครับ ถ้าเราใส่ขาสั้นนี้แน่นอนครับ โดนตรงนี้แน่นอนนะ แล้วก็ร้อนมากด้วย ก็แนะนำให้ใส่ขายาวครับ วันนี้ผมไม่ได้ใส่มาก็ต้องขอโทษด้วยครับ เอาละ ก็ได้ขับสักทีตัวนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณ Triumph Phuket ด้วยนะครับ